อ๋อสีสีหมดไม่ไม่ไม่มีอันนี้
สี
สองสองศูนย์หมดใช่ป่ะ
หกหนึ่งสี่หมด
คนหนึ่งสี่หมด
หกหนึ่งสี่หมด
หกสามห้าหมด
หกสามห้าหมด
สองหนึ่งห้าหมด
สองหนึ่งห้าหมด
เย่
อ่ะ เดี๋ยวทาสองสองศูนย์ให้ดูมีอีกสีหนึ่งที่เราชอบ
หกร้อยกับหกศูนย์กำลังจะใกล้หมดแล้ว
หกร้อยกับหกหนึ่งศูนย์ที่หนิงแนะนำเมื่อกี้กำลังจะหมดแล้วเดี๋ยวจะทาบนปากหนิงให้ดูเทียบระหว่างหกร้อยกับหกหนึ่งศูนย์นะ
นี่
สามสิบป้ายที่กดอยู่ในตะกร้าก็รีบกดจ่ายนะจ๊ะ
นี่ หกร้อยแล้วก็ตบด้วยกลอสของอันนี้
เดี๋ยวเช็ดก่อน ใครกดอยู่ในตะกร้าจ่ายด้วยนะ
หกร้อย
จ่ายด้วยนะคะ
จะพูดนะวันนี้หกร้อยกับสีแดง
เธอชอบหกพี่เปชอบหกร้อยใช่ไหม
หกร้อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวต้องเช็ดให้สะอาดสะอาดมันจะได้แบบว่า
รถออกเลยอะชอบทาทานี้เลยอะ
แต่ว่าสีสีติดแน่นจริงๆ
เขาสวยอะ สวยมาก
จริงๆต้องใช้ต้องใช้อีนี้แล้วล่ะต้องใช้เขาเรียกอะไรอะเมคอัพรีมูเวอร์
เพราะว่าอันนี้มันติดอันนี้มันติดแน่นสิบหก
อยู่ไหนอยู่ไหนเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่มีเพราะมันติด
ชั่วโมง
ถ้าใครต้องการที่จะใช้ลิปที่มันติดสิบหกชั่วโมงต้องลิปอันนี้ ต้องใช้เมคอัพรีมูเวอร์
เราไม่มี remover
รีมูเวอร์อยู่ข้างบนน่ะไม่เป็นไรแต่ว่านี่คือแค่ผ้าเปียกทิชชู่เช็ดตูดเด็กปกติอะซึ่งจริงๆหนิงชอบมากเลยนะดีนี่ใครอยากใช้กระดาษทิชชู่ใช้ตัวนี้เลยเป็นตัว
เอาไหม
deluxe ด้วย
อันนี้ก็ถูกมากเดี๋ยวจะเปิดให้
ไม่ ถูกมากเดี๋ยวจะเปิดให้อันนี้ต้องซื้อเลยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ซื้อติดบ้านใช้ตลอดดีนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ใครชอบกระดาษทิชชู่เปียก
วันนี้ไทยเคาะนะหกร้อยกับกับอันเนี้ย สี่สองศูนย์
เดี๋ยวนี้พยายามเช็ดให้สะอาดนะหนิงจะทาหกร้อยให้ดูหนิงเชียร์หกร้อยอีกเบอร์หนึ่งเลยเดี๋ยวจะเป็นอีกลุคหนึ่ง
แล้วถ้าหกร้อยกับคนหนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
อ่ะสองสีนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอลงขออนุญาตลงลงไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวนะเอาสีนี้ ขออนุญาตลง
cushion เหรอ
cushion
เธอเนี่ยทาเนี่ยคือแบบไม่หลุดไม่ลอกเลยแล้วเห็นความฉ่ำเงาปะ คือสวยมาก อันนี้คือสวยมากใครอยากทาสายฝอดูบอกพี่เปียใครอยากทาคนเกาหลีดูแม่นะคะ เออนะคะสวยมากอันนี้คือสวยมากกล้าพูดเลยว่าสวยมากแล้วก็ใครที่บอกอุ้ยพี่เปียครับปากดำทาได้ไหมกลบสีปากหมดไม่เหลือกลบมิด
ใช่กบสีปากมิดมาก
มิดมาก
เอา หน้าโต
ดีดี
ที่หอมมากเลย
มันดีนะ
อย่าเอาเซวามาเล่นนะจ๊ะเด็ก
กี่โมง
ๆไม่หันหน้าไปก็เห็นนะ
กี่โมง ไปเล่นกี่โมง ไปเล่นกี่โมงตีหนึ่งเหรอตีสองเหรอ ตีสามเหรอ อ่ะ หกร้อยใช่ไหม
หกร้อย หกร้อย ตอนนี้เดี๋ยวต้องปัดแก้มเพิ่มละเพราะในหน้าหน้าในนี้หน้าหน้าเหมือนหน้าโตอินกันไหมหน้าขาวอยู่ในนั้น
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
หกร้อยคืออันที่อยู่ข้างบนนะคะ
ถ้าเป็นตะกร้าสองคุณหญิงใช้เบอร์ไหนคะเช็คแค่ค่ะ ตะกร้าสองคืออ๋อตัวแป้งพี่หญิงใช้หนึ่งสองศูนย์กับสองร้อยจ้า
หนิงใช้หนึ่งสองศูนย์กับสองร้อยค่ะ
แต่หนึ่งสองศูนย์ถ้าเกิดซื้อเป็น refill หนึ่งจะหมดนะจ๊ะซื้อ refill สองนะครับ
หนึ่งสองศูนย์ refill หนึ่งหมดนะคะเหลือ refill สองค่ะ
ก็แปลว่าได้สามพูดเลย
ได้สามนะคะได้สามตลับให้ยักษ์จ๋า
ตอนนี้คนไปแล้วห้าสิบแท่งจ้า
คุชชั่น เลิศ
อันนี้คือ
จักเลยอ่ะ
นี่
อันนี้คือ
หกร้อย
หกร้อย
หกหนึ่งศูนย์
แล้วก็หกหนึ่งศูนย์
Girl that bitch ไอ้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 
อืม อ่ะหกร้อยปากบนหกหนึ่งศูนย์ปากล่าง
อ่าดูค่ะ ดูค่ะ
อ่ะกดได้กดค่ะ หกร้อยปากบนหกหนึ่งศูนย์ปากล่างค่ะ
เท่ากับวันนี้คาดิเดตเลยนะหกร้อย หกหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่สองศูนย์รักจาก
อ่ะคาดิเดตของเราเลยคาดิเดตเรื่องนายกรัฐมนตรีเลย
นี่ให้เลย
สีไหนเป็นอุ้งอิงคะ
ฮะ อะไรนะ
ถ้าสีไหนมันเริ่มเป็นอุ้งอิงคะ
ทาสีไหนเหมือนคุณอุ้งอิงคุณอุ้งอิงน่าทาสีข้างบนค่ะ ขอเติมแก้มก่อนเพราะว่า
แต่ถ้าเป็นสีนี้น่าจะเป็นสีของ
ของใคร
หลบหลบกลุ่ม
ฮะ
หลบกลุ่ม
หลบกลุ่มคือใครวะ
อ้าวนางเจือดาว
ใครคือนางเสือดาววะ ใครวะ
อ้าว
อะไรวะ
วันนี้ก็เพิ่งดู นางเจือดาว
อีเปียอีบ้า เดี๋ยวก็ไปแดกโอเลี้ยงกันอยู่ใน เป็นอะไรเป็นอะไรกัน
นางเจือดาวว้าว
อีเปีย
สามสีนี้ใครเด็ดเลย สี่สองศูนย์หกร้อยแล้วก็หกหนึ่งศูนย์ค่ะสามแท่งนี้คือให้เลย นะ เดี๋ยวเราต้องต้องต้องอำลากับลิปลิปสติกแล้วนะ
เราจะอำลาลิปสติกแล้วนะทุกคนเราไปละ
นะคะเพราะว่าปากเย็นละ
ปากเยินหมดละ
ปากชื้นนะนะคะ
ขออำลาลิปสติกแล้วนะทุกคนไปยัง
นะคะ ซื้อกุบายก่อนควายสวยอ่ะขโมยได้ไหม
ไม่ ไม่ได้สิอันนี้ของฉันน่ะ
ขโมยเลยเดี๋ยวอ่ะ
เอาเอาไป
มาแล้ว มาหน่อย
แสงมันสว่างไปไหมเนี่ยวันเนี้ย
ปกติแม่เข้าน้องเลย เซ็ก
ปกติเลยเหรอ
สเปคของใคร
อ่ะทุกคนเบอร์ข้างบนเบอร์อะไรเนี่ย
เอาหกร้อย
ข้างบนเบอร์อะไรเนี่ย
หกร้อย
ข้างบนเบอร์หกร้อยข้างล่างหกหนึ่งศูนย์
ศูนย์ใช่
อ่ะ โอเคนะ
โอเคนะอำลาลิฟต์นะ
ไปแล้วนะ อำลาลิฟต์แล้วนะทุกคนไปแล้วนะ
เอาตะกร้าลงเลย
อำลาลิฟต์แล้วนะ เดี๋ยวแล้วเรื่องอะไรนะแล้วเราก็จะไลฟ์ปากสองสีอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เอามีไทยดีๆก่อน
ฮะ
เอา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 สีใหม่เอาเอาสีอะไร
ดึกแล้วต้อง active
เรียนกันหนึ่ง step นะ ต่อไปตัวอื่น หนึ่ง step ต่อไปตัว
นอก ต้องอย่างนี้ไว้ครับ อันนี้
อะไรไอเปียทำอะไรข้างหลัง
นี่ตรงนี้
มันคือท่าโพส
เดี๋ยวอีกทีดิ อีกทีดิ
ตรงนี้ ทุกคนรู้ไปขับรู้
เนี่ยเป็นคนบอกเพลงคือ
เห็นไหม
เนี่ย
เขารู้เขารู้ทั้งประเทศ
เนี่ยพอสติ
อ่ะ
ฉันคือโพสคนคือแบบ
เนี่ย เลิกเลิกหยอก เลเซอร์น้ำมุมเดียว โอ้อันนี้อันนี้ดีอ่ะขโมยได้ไหม
อะไร
ขโมยแล้ว
มึงจะขโมยอะไรของกูอีก
ทาสีอะไรอ่ะอ๋อโรแมนต์เหรอโอเคโอเค อ่ะ อันต่อไป
ไปแล้วนะรีบเก็บนะเก็บนะเก็บนะ
ตัวเช็ด ดีนี่ไม่ดีนี่
รีบเก็บนะรีบเก็บนะ
ถามไปคำเดียวว่า อยากให้รีวิวอะไรต่อ
ถ้าเป็นตะกร้าสองคุณหนิงใช้เบอร์ไหนคะ ตะกร้าสองตะกร้าสองคืออะไรอ่ะ cushion หนิงใช้เบอร์หนึ่งสองศูนย์กับสองสี่ศูนย์ค่ะ หนึ่งสองศูนย์หมดแต่ว่าหนึ่งสองศูนย์จะมีแบบที่ refill แบบสอง refill เท่ากับได้สามตลับค่ะ แต่ว่าหนิงอะช่วงนี้ชอบแต่งหน้าโทนแบบว่าหน้าขาววอกนะหนิงก็เลยจะใช้หนึ่งสองศูนย์แต่หนึ่งสองศูนย์บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันขาววอกไปแต่หนิงชอบหนิงชอบแต่งหน้าแบบโทนโตอินอะเออ
ขาวแล้วเขาเขาบางที
ขาวขาวอะเออ แต่สองสี่ศูนย์ก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าผิวกลางๆอะ หนิงใช้หนึ่งสองศูนย์กับสองสี่ศูนย์ค่ะ อ่ะกลับมา อีเปียเอ้ยอีบ้า เดี๋ยวก่อนขอทาคอก่อนเพราะฉันบอกแล้วว่าชอบแต่งหน้าขาวๆตอนนี้หน้าขาวคอดำอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
อีเปียอีบ้า
มันสูงไป
ไอ้พวกนี้นี่ นี่ทุกคนเข้าใจที่เขาหัวล้อกันไหมอะ
เสือมาแล้วมึงกูไม่ใส่มาวันนี้ก็ดีแล้วนะ
ทุก ทุกคนเข้าใจที่เขาหัวล้อกันไหมอะ ทุกคนคิดว่าทุกคนเขาเข้าใจเหรอ
ไม่มีอะไรเลยเนี้ย
ไม่เข้าใจดีแล้วไม่เข้าใจดีแล้ว
ไม่มีแสง
มาต่อไปเราจะไปกันที่
อ่ะโอเค
โกเวล่าเหรอ
โอเคพอได้ละ เสมอละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยเย็นเลย
มัน
เห็นปะล่ะนี่ถึงบอกไงว่ามันเบลอ
มันเบลอไปเลยอ่ะ
อันเนี้ยบอกบอกแล้วว่ามันเป็น cushion ที่ดีมากเห็นป่ะ
ขโมยนะโอเค
เออเอาเออไปเลยเพราะตะกี้เนี่ยเห็นป่ะว่าพอเราทาหน้าเยอะๆแล้วเราไม่ได้ลงคอทั้งวันน่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบเบลอเนี่ยหูเหอเนี่ยเวลาเราแต่งหน้ามันต้องลงหมดเลยนะ
มันจะมีสามีไหมบางคนแบบ
มันจะได้เนียนๆไง
หน้าขาวแต่คอยสิวแล้วก็คอยคอโค
ใช่หน้าขาวคออีกสีนึงอ่ะดูดิเห็นป่ะเนียนป่ะเนียนป่ะ
หน้าสั่นในคอใครไง นะ
เนียนเนียนยังเนียนยัง
เนี่ยเนี่ยไอ้สวย
เห็นแล้ว
ทุกคน cushion ซื้อเหอะจริงๆรีบซื้อก่อนที่หนิงจะลงไลฟ์
ไม่ไอ้ตานี่คือสวยแล้ว
จริงทุกคนซื้อเลยก่อนที่หนิงจะลงไลฟ์ cushion คือ work มากจริงเอาตามสะดวกเลยใครอยากซื้ออะไรกดตามสีที่ว่าแต่บอกเลยโปรโมชั่นดี
อันนี้สวยมาก
สวยสิ
มาไปที่ดีดีก่อนเลยดีนี่ก่อนมา
สวยสิ มาดีนี่
ดีนี่
มาดีนี่
อย่าฉันรู้
อะไรอีกล่ะอะไรอีก
อย่าฉันรู้
อะไรอะไรอีก
ดีนี่ไง
ดีนี่อะไรล่ะ มา เพลงคือ เป็นตะกร้าที่คุณหนิงออกบอกตอบแล้วฮัลโหลพี่หนิง It's December why you are so beautiful I'm so beautiful always ใช่ป่ะ อ๋ออ๋ออ๋อกางเกงในเข้าก้นอีกเอ้า
ไม่เป็นเป็นพีเรียด
กางเกงใน ทุกตัว ที่อยู่ในตะกร้าคือตัวที่
เดี๋ยว
โน่น
ผิด
ทำไมเอามา
ว่า
อะไรนะ
ถ้าพี่ตอบถูกหนูจะไม่ไม่
ไม่เอาเซวามาลดราคาแล้วทำไมฉัน
เออเออ
ต้องเล่นแบบนี้กับแกด้วย
ต้องเล่นต้องเล่น
หรอทุกคนอยากเล่นไหมดีนี่เป็นเพื่อนกับใครอะช่วยหน่อย อะทุกคนดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร ดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร ทุกคนช่วยหน่อยดีนี่เป็นเพื่อนกับดีน่า
ผิด
ดีนี่เป็นเพื่อนกับดีลักเนี่ยดีลักดีลักเนี่ยดีนี่ดีลักไง
ผิด ผิดยอมยัง
ไม่ยอมดีนี่เป็นเพื่อนกับใครดีนี่เป็นเพื่อนกับเพียงดาว
ผิด
ไอ้กองแก๊งดูก้องดูต้อง
เขมจิราค่ะ
ผิด
ดีนี่เป็นเพื่อนเข็มจีราไม่ใช่ช่วยหน่อยดิทุกคน
ผิด
ช่วยหน่อยดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร ดีนี่เป็นเพื่อนใครไม่มีใครช่วยเลยทำไมวันนี้ไม่มีใครคุยกับเราเลยอะ
อ่ะยอมยังสาม
ไม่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 ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ให้ทำบ้านต่อให้บ้านต่อ
ให้ทางบ้านตอบช่วยหนิงหน่อยทุกคนดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร
ฉันกล้าพูดเลยแต่ก่อนอ่ะคนอื่นช่วยได้แต่คำถามเนี้ยไม่มีใครช่วยได้ทุกคน
ทำไมอะ
คำตอบมีแค่หนูที่รู้คนเดียว
ดีนี่เดี๋ยวก่อนนะฉันอ่านก่อนดีนี่เป็นส่วนผสมจากน้ำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นส่วนผสมจากน้ำบริสุทธิ์
ผิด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 
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีนี่เป็นเพื่อนกับน้ำสูตร
อ่า ผิด
พี เอช Balance คงสมดุลผิวดีนี่เป็นเพื่อนกับผิว
ผิด
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมดีนี่ดีนี่เกลียดแอลกอฮอล์เกลียดน้ำหอม
ผิดผิดผิด ผิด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 
ดีนี่เป็นเพื่อนกับใครอะทุกคนช่วยหน่อยดิทำไมไม่มีใครช่วยเลยอะ ดีนี่เป็นเพื่อนกับใครวะเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะดีนี่ไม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 ่ยอม
ยอมยัง หาไม่เจอหรอกมันไม่มี
ค่ะเดี๋ยวถาม Chat จี พี ที ก่อน
ไม่มี
เดี๋ยวมีสิดีนี่เป็นเพื่อนใครอยากรู้ว่าดีนี่เป็น
อยากรู้ว่าฉันจะตอบว่าอะไร
อ่ะ
เพื่อนใครดีนี่
ไว้เร็วไว้ไว้ไปเลย
ไว้ไงอ่ะนี่เหรอ
อืม
ดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร ดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร Chat จี พี ที ต้องรู้ ทุกคนช่วยหนิงด้วยดีนี่เป็นเพื่อนกับใคร
น่าขอโทษด้วยเห็นไหมล่ะ
ขอโทษ ขอโทษครับผมไม่แน่ใจว่าดีนี่ที่คุณหมายถึงเป็นบุคคลในวงการบันเทิงตัวละครหรือชื่อเล่นอื่นคุณบอกเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าหมายถึงใคร ดีนี่ผ้าเปียกอ่ะเป็นเพื่อนกับใคร ผมจะช่วยหาคำตอบให้ดีนี่ผ้าเปียกเป็นเพื่อนใคร Chat จี พี ที ต้องรู้ทุกคนดีนี่เป็นเพื่อนกับใครช่วยด้วยเข้าใจแล้วค่ะดีนี่ที่คุณหมายถึงคือแบรนด์ผ้าเปียกดีนี่อ่า Chat จี พี ที รู้จัก ซึ่งเป็นกลุ่ม Baby Care ของบริษัทไลออนประเทศไทย แบรนด์นี้ไม่มีเพื่อน
ยอมเธอ
จะบริษัทแล้วค่ะ
ยอมเธอ
แบรนด์นี้ไม่มีเพื่อนในเชิงบุคคลดังนั้นถ้าถามดีนี่เป็นเพื่อนกับใครในโลกการตลาดคำตอบก็คือเป็นเพื่อนในเครือผลิตภัณฑ์ของครอบครัวไลออน
นีโอค่ะ แล้วก็มีครอบครัวเลยค่ะ
ผิดครอบครัวป่ะ
ครอบครัวเลยค่ะนี่คือนีโอค่ะ
ฮะ
ไลออนไลออนคือ
สรุปดีดีนี่เป็นเพื่อนกับใครอะทุกคนไม่มีใครช่วยเลยอา
เจ้าหนึ่ง อาเฉลยค่ะ
อร่อยนะ
เฉลยเออ
นีน่า นีน่ามอนสเตอร์ค่ะซึ่งมีไก่ฉีกอร่อยมากเลยนะคะสามารถสั่งที่นีน่ามอนสเตอร์ค่ะ
ฮะเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอ่ะไม่รู้อีกแล้ว
กูรู้สึกดีหน้างานดำ
อืม อึ้งอยู่อึ้งอยู่อึ้งอยู่
โอ๊ยบ้าบ้าบออ่ะทุกคนเอาตะกร้าดีนี่มา
อึ้งอยู่
ฝากแล้วจ้า
มันตะกร้าดีนี่ปักมาราคาเท่าไหร่คะ
อ่ะดีที่เป็นน้องใคร
หนึ่ง
ไม่เล่นแล้วเว้ย
ปาลี่อันนี้มีรู้แน่นอน
ดีนี่เป็นน้องใคร
น้องใคร
น้องนิลิน
เพจ
น้องใคร
ดีเหมือนกัน เขาน่าเป็นดีเหมือนกัน
อุ้ยแม่งมุกอะไรของมันวะยอมอ่ะ
ยอมไหม ดีเทคคลอโรฟิลค่ะสามารถกินได้เลยนะใครที่ล้างสารพิษล้างลำไส้หรือล้างตับนะคะสามารถกินดีเทคคลอโรฟิลได้เลยค่ะ
มันมุกอะไรอ่ะ
เอาเขาเล่นเป็นพ่อมือตอนนี้นะ
โอ้ยประสาทมุกไม่รู้เรื่อง
ดีนี้
มุกไม่รู้เรื่องอะดีนี่เอาราคาเท่าไหร่ดีนี่ราคาเท่าไหร่
หนึ่งแพ็คสี่สิบซอสหนึ่งแพ็คสี่สิบแพ็ค
หนึ่งแพ็ค
สี่สิบแพ็ค
หนึ่งแพ็คแบบเนี้ย
สี่สิบแผ่นใหญ่
มีสี่สิบแผ่นใหญ่
อ่ะแผ่นขนาดนี้เลย
ซึ่งดูนะว่าแผ่นตอนนี้มันเป็นใหญ่มากสองร้อยหกสิบคูณสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรอ่ะโอ้โหดูแผ่นนี่
ใหญ่มาก ดู บัลเลอร์เทอร์มาก
เบลเลอร์เทอร์มากแบบนี้
ปิดหน้าเปียหมดเลย
อ่าปิดหน้าได้หมดเลยทั้งหน้านี่อ่าปิดหน้าทั้งหน้าเลย
สาธุ สา
อ่า
ปาติ
อ่าสาธุ ปิดหน้าไปเลยอ่ะราคา
วันนี้หนึ่งแพ็คฉันไม่ขาย
หนึ่งแพ็คแบบนี้ไม่ขาย
ไม่ขาย
ฉันขายสองแพ็ค
สองแพ็ค
สองแพ็ค
ราคาเต็มสองร้อยสามสิบแปดบาท
สองร้อยสามสิบแปดบาท
แปดไม่ขาย
กดตอนนี้ห้านาทีนี้คุณออกไปเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้า
อ่า
ว้าย
ห้านาที
ห้านาทีหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
และบอกเลยว่านี่เป็นผ้าเปียกสำหรับเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
ไม่มีน้ำหอมนะ
อืม
แล้วเป็นน้ำแร่จากธรรมชาติบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถที่จะคงความ
อืม
balance ผิวได้ด้วย
อืม
แล้วดูนะเป็นออร์แกนิกนะเรามี
เรามีแค่
เออ
ให้แค่
ร้อยเซตเท่านั้น
ร้อยเซตเท่านั้นนะปกติเนี่ยสองแพ็คแบบนี้เนี่ยนะคะหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมันจะราคาสองร้อยสามสิบแปดบาทวันนี้หนึ่ง
อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ร้อย เก้าสิบบาทเท่านั้นอ่าใครกดได้กดได้
ใครครับร้อยบ้านครับ
กดอะไรจ้ะ
ร้อยบ้านเท่านั้นนะคะดีนี่มีสต็อกให้แค่หนึ่งร้อยบ้านเท่านั้นนะอ่ะใครกดได้กดเลยนะ
กดเดี๋ยวนี้แผ่นใหญ่มากนะคะแปดสิบแผ่นที่ได้ไปอ่ะ
แผ่นใหญ่มากดูนะ นี่หนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีสี่สิบแผ่นหนึ่งห่ออย่างเงี้ยมีสี่สิบแผ่นนี่ใหญ่มากนะ
อืม ใช่
พูดเลยว่ามันไม่ใช่แบบเล็กๆนะเอาไว้สำหรับทำความสะอาดเด็กได้ทำความสะอาดผู้ใหญ่ได้ตะกี้เนี่ยที่หนิงใช้เช็ดเครื่องสำอางบนใบหน้าหนิงก็แผ่นนี้ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะอ่ะอันนี้ของดีนี่นะอันเนี้ยชอบเองเป็นการส่วนตัวแล้วก็ใช้ของเขามาเองเป็นการส่วนตัวและอันนี้บอกเลยนะว่าเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะเขาจะช่วยลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยอ่ะอันนี้นะคะนี่
ใช่ ก็แผ่นนี้เออ ใช่ อืม
อ่ะให้แค่หนึ่งร้อยตะกร้าเท่านั้นเท่านั้นนะคะหนึ่งร้อยตะกร้าเท่านั้นกี่นาทีหมดเวลาหมดแล้วหมดเลยนะห้านาทีนะหมดแล้วหมดเลยนะสามนาทีอ่ะสามนาทีสามนาทีใครกดได้กดนะคะใครกดได้กดค่ะ
เท่านั้น เท่านั้นนะคะ ห้านาที
ปักปัก
อ่ะปักเอาไว้ อ่ะสำหรับใครมองหาผ้าเปียกไม่ต้องกลัวเวลาเราซื้อผ้าเปียกพวกนี้ใช้อ่ะหนิงบอกอย่างนี้นะว่าขอดูยี่ห้อที่มีคุณภาพนิดนึงตอนเนี้ยในท้องตลาดผ้าเปียกทำมาเยอะแยะมาก
เออ เกลื่อนมาก
แล้วระวังนะไปเจอไอ้พวกผ้าเปียกที่แบบ
เอาเศษผ้ามาทำอ่ะทอใหม่อ่ะ
เออ เออใช่จะพูดว่ามันมีแบบเอาเศษผ้ามาทอใหม่แล้วก็ไอตัวผ้าเนี่ยกลับกลายว่าใช้ไปเสร็จแล้วยิ่งไปใช้กับเด็กอ่อนๆนะระคายเคืองนะตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรที่เรียกว่าเป็นสูตรที่ให้ความสะอาดและสดชื่นและใช้ได้ทั้งสำหรับเด็กและสำหรับผู้ใหญ่แผ่นเนี่ยเบลเลอร์นี่
อืม
นะอย่างสมมุติว่าใครมีแบบคุณพ่อคุณแม่ติดติดเตียงแล้วต้องทำความสะอาด
เออ เออ เออ
อ่ะตัวนี้ work มากเพราะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมแล้วน้ำเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ราคาคือคุ้มมากหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทได้ไปสองแพ็ค
ใช่ ถูก ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งแพ็คเนี่ยเอ้ยหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบได้ไปสองแพ็คนะหนึ่งแพ็คเนี่ยจะมีสี่
สี่สิบแผ่น
สิบแผ่นแล้วเป็นแผ่นที่มันจะใหญ่แบบ double ใหญ่อะมากเป็นแผ่นที่
มาก
double ใหญ่เลยบอกเลยว่าหนึ่งแผ่นใช้คุ้มมากๆจริงๆอ่ะ
อืม
เราให้จนจนหมดเอ่อเหลืออีกหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินะคะหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิใครกดได้กดค่ะ
มาริโอเป็นเพื่อนใคร
มาริโอเป็นเพื่อนกับใครมาริโอมาริโอเป็นแฟนกับเจมจีป่ะจันจีป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะมาริโอเป็นแฟนกับจันจีป่ะ
อ่ะเป็นเพื่อนกับใคร
อ่ามาริโอเป็นเป็นเพื่อนไหนดูสิทุกคนมาริโอเป็นเพื่อนกับใครช่วยช่วยด้วยมาริโอเป็นเพื่อนกับใครวะ
ตอบยอมไหม
มาริโอเป็นเพื่อนกับณเดชน์มาริโอเป็นเพื่อนกับบอยปกรณ์
ไม่ใช่
มาริโอเป็นเพื่อนกับมาริโอเป็นเพื่อนกับใครวะ
ไม่ใช่
แจ็ควัดโพ
ไม่ใช่
มาริโอเป็นเพื่อนกับใครเดี๋ยวถาม Chat จี พี ที จะรู้ไหม
ไม่รู้
มาริโอมาริโอเป็นเพื่อนกับใครอ่าถ้า Chat จี พี ที รู้ล่ะ เป็นเพื่อน กับใครอ่ะมาริโอเป็นเพื่อนกับใคร มาริโอเมาเลอร์เป็นเพื่อนกับใครในวงการบันเทิงนี่ไงณเดชน์คูกิมิยะเคนภูมิภูมิซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่สักคนไม่ใช่สักคนเลย
ใหม่ดาวิกา
ผิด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 
ในชีวิตจริงเอาแบบขำๆอ่ะเอาแบบขำๆถามเขาเอาแบบขำๆเอาแบบขำๆอ่ะมาริโอเป็นเพื่อนกับใคร ถ้า ขำๆแนวเล่นสนุกมาริโอ เป็นเพื่อนกับลอตเตอรี่ชอบพูดว่าโอ้โหเลขออกอีกแล้ว
ผิด
คืออะไรวะ
ผิดไม่ใช่
มาริโอเป็นเพื่อนกับโอวัลตินเพราะโอชอบดื่มโอโอโอ คืออะไรวะ
ผิดผิด
คืออะไร
ยอมยัง
บอม
มาริโอเป็นเพื่อนกับ โอ ซี เอส ค่ะ สามารถกินได้เลยค่ะ ใครที่อยากจะรูปร่าง
อะไรของมันไว้เปีย
หุ่นดีรูปร่างดี โอ ซี เอส ค่ะ
อะไรเนี่ยอ้าวผ้าเปียกเหลืออีกสิบแปดวินาทีนะเปียไม่ชอบเล่นมุกอะไร
สปอนเซอร์เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนี้ก็
อ๋อสปอนเซอร์เข้ามาเรียกผ้าเปียกเหลืออีกเหลืออีกสิบเอ็ดวินาทีนะคะเราเอาลงนะบอกเลยรีบกดเลยนะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะได้ไปสองแพ็คนะ
สิบบาท แปดสิบแผ่น
แปดสิบแผ่นนะอ่ะ
โอ้เลือกไงถึงซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ตอนแรกอะ
ชอบตอนแรกไปอยู่ใน
เพราะว่า
Social Warrior แล้วก็ใช้เสร็จแล้วรู้สึกว่า
ไม่เขาถึงไปเลือกหมดเวลา
ทำไมถึงเลือกดีนี่อ่ะหรอเพราะเรารู้สึกว่า
เออ
ทำไมถึงเลือกดีนี่ที่พี่หนิงขายหรอเพราะพี่หนิงดูว่าซื้อที่อื่น
ก็ซื้อที่อื่นเนี่ย
อันนี้คือหนึ่ง
ทุกคนดูนะทุกคนดูนะ ดีนี่นะซื้อที่อื่นเนี่ยซื้อที่อื่นเนี่ยราคาเนี่ย
หนึ่งแพ็คนะคะ
หนึ่งแพ็คแบบเนี้ย
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ใช่
แต่ซื้อในไลฟ์เราอะ
สองแพ็ค
สองแพ็ค
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่ากับตกแพ็คหนึ่งอะประมาณแปดสิบกว่าบาทถูกกว่าที่อื่นแล้วถามว่าทำไมถึงชอบใช้ยี่ห้อนี้เพราะบอกเลยว่าเนื้อผ้าเขาเป็นออร์แกนิกแล้วน้ำที่ใช้เป็นน้ำบริสุทธิ์
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีการแพ้ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่หนิงชอบใช้พูดเลยอ่ะหมดลง
อืม
เราจะยังปักไปเรื่อยๆ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ ทุบคนอื่นไปเยอะแล้วทุบแม่อีกรอบแล้วนะ
ทุบเราเหรอ
เอาหรอเอาตัวจริงเหรอ
เอาอีกเหรอเพิ่งได้น้ำหอมมาแม่ตอนจัดโปรขวดขาวกับขวดชมพูแพ็คของมาดีมาสั่งน้ำหอมนึกว่าสั่งโซฟากล่องใหญ่มากอู้เห็นป่ะลูกค้ารีวิวมาบอกว่าได้ขวดนี้ไปกับขวดนี้ไปใช่ป่ะ ได้ได้สองขวดนี้ไปใช่ป่ะใช้เลยนะใช้เลยนะใช้เลยนะขอบคุณค่ะ
มีนะมีวันนี้มีหนึ่งหนึ่งนะ
วันนี้ก็มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะขอบคุณคุณต่ายนะคะ
เออ
ไหนทางบ้านนะครับผมอยากจะได้อะไรกันบ้างตอนนี้
อ่ะ อยากได้อะไรเขียนเข้ามาได้
ใครอยากได้อะไรเพิ่มคะไหนลองพิมพ์มาสิ
ใครอยากได้อะไรเพิ่ม พิมพ์เข้ามา
พิมพ์มา
วันนี้ฉันจะไม่อาบน้ำละ
คุยกับเราหน่อยสิ
ฮะ ไหนลองตอบกันมาสิคะอยากได้สินค้าอะไรเพิ่มวันนี้
แล้วได้น้ำหอมไปแล้วถามถามนิดนึงคุณต่ายได้ลองใช้หรือยังคะชอบสีชมพูหรือว่าชอบสี
เออขาว
สีขาวมากกว่าใช่แล้วก็เวลาส่งไปอ่ะเขาจะแพ็คไปแบบอย่างดีเลยเพราะเขาจะพันไอ้พวก bubble ไป
เออ
ส่งไปคือคุณภาพบอกเลยว่าไม่ไก่กาอาราเล่แน่นะคะอ่า รู้สึกสะดุ้งสะดุ้งเรื่องอะไรวะต่ายสะดุ้งเรื่องอะไร
สะดุ้งว่าแพ็คแพ็คดีอย่างนี้หรอเลยแบบอุ๊ยสวยจังเลยอย่างเงี้ยหรอว่าไง
ฮะหรอ หรอ มาเอาอะไรลงต่อดี
มีใครอยากได้อะไรเพิ่มไหมคะ
ทุบพี่
ทำไมอ่ะ
ทุบพี่หนิง
เอาอะไรอ่ะซื้อต่ายเหมือนกันน่ะกับคุณต่ายคืออะไรอ๋อชื่อต่ายเหมือนกัน ชื่อต่ายเหมือน
มีใครอยากได้เซวาเพิ่มไหมคะ
เอาอะไรอย่ามาร์กอีกเหรอไม่เอาไม่เล่นแล้วเนอะ
โน
ไม่เล่นแล้วเนอะมาร์กอะ
มีใครอยากได้เซวาอีกไหมคะ
ต่ายบอกว่าหอมมากแม่แพ็กเกจจึ้งมากการแพ็คไม่มีกลัวแตกเย้โอเคค่ะ บอกเลยว่า work มากของดีมาก ของดีมากของดีมาก
ใครคือนี้
พี่หนิงคะผ้าเปียกเย็นไหมผ้าเปียกเหรอเย็นสิทำไมอ่ะใช้แล้วก็สดชื่นสบายดีออกทำไม work นะจริง
หลังบ้านอ่ะเขาบอกว่า
โอ้
ไอ้โสมดำขวดเนี้ย
อ่า
มันเหลือแค่ห้าสิบออเดอร์เท่านั้น
อ๋อห้าสิบออเดอร์ขายให้หมดเลยปะ
แต่ว่าประเด็นคือ มันพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
อ่าทำไม
ตรงที่มันได้อีซองซองแดงใช่ไหม
ซองแดงเออ
ใช่
แต่ดี
ทีนี้ประเด็นอ่ะ
เออ
เหลือห้าสิบบานแต่เราทำ
อ่ะ
challenge เพราะว่าเป็นลืมบอกว่า วันนี้มันเป็นวันที่สามสิบ ซึ่งในทางของพลังงานอ่ะกำลังจะ ตัดในเรื่องของ
วันนี้วันที่สามสิบแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้วันที่หนึ่งแล้ว
นี่มันหมดเดือนกันยาแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้กันพรุ่งนี้หนึ่งตุลาแล้ว
เชี่ย กำลังจะเข้าหนึ่งตุลาคือมันจะเข้าเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ
ซึ่ง กำลังจะเข้าเทศกาลที่เขาเรียกว่านรกเปิดประตู
เออ อะไรของแกวะ
อ่า
มั่วปะเนี่ย
ไม่มั่ว
เดี๋ยวส่งไปอยู่กับ
ตุลาไม่มั่วนะ
เดี๋ยวส่งไปอยู่กับ
มันต้องอืม
เดี๋ยวส่งไป
เลยจะบอกว่า
วัดพระบาทน้ำพุเลย
เดือนหน้าเนี่ยเขาจะเริ่มไหว้พระราหูกันเยอะ
อ่ะ
สามใครที่รู้สึกว่า ชีวิตอะระหกระเหิน
ฉันเชื่อเรื่องนี้เพราะว่าที่ดูดวงมาล่าสุดเขาบอกว่าทุกวันพุธหลังจากนี้
วันรับส่งพระราหู อืม
ทุกวันพุธหลังจากนี้ถ้าเราสามารถไหว้พระราหูได้ทุกวันโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในเนี่ยแวดวงพวกเราเนี่ยแวดวงออนไลน์ขายของ
อืม อืม อืม
แวดวงวงการบันเทิงแวดวงคือทุกทุกวันเนี่ยถ้าใครใครหมุนเวียนอยู่กับออนไลน์อ่ะในโซเชียลอ่ะแล้วอยากมีตัวตนอยากที่จะประสบความสำเร็จให้บูชาองค์ราหูอ
อืม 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 อืมื
ม
แล้วก็ส่วนตัว
เฮ้ยแก เอาโสมดำไปไหว้ราหูสิ
ถูกใช่ก็นี่ไงจะพูดให้ฟัง
ก็คือของดำไง
ใช่ผสมดำ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าอย่างนั้นบอกให้ที่ออฟฟิศส่งมาเยอะๆได้ป่ะเพราะว่าหนิงตั้งโต๊ะหนิงจะตั้งโต๊ะทุกวันพุธแล้วหลังจากนี้
ไม่หมดแล้ว มันมันหมดแล้วมันเหลือเหลือแค่สิบบ้านนี้แล้วเพราะเมื่อกี้เช็คมาที่บ้านว่าทำได้อีกไหมเล่นกับโปรโมชั่นนี้
แต่ว่าโปรโมชั่นนี้ขอห้าสิบบ้านสุดท้าย
ใช่
โอเค
จะพูดอย่างนี้
ห้าสิบบ้านสุดท้ายหมายถึงว่าจะได้เซวา Dark Spot Solution ตัวทุบฝ้า
ใช่ แล้วก็
สิบห้า มิลลิลิตร ถูกป่ะแล้วก็ได้แล้วก็ได้โสมแดงสามซองถูกป่ะห้าสิบบ้านสุดท้ายแล้วเราพอแล้วนะ
เออ
เราไม่เล่นแล้วนะ
แต่พิเศษก็คือว่า
อ่ะ
ห้าสิบบ้านเนี้ยถ้าใครซื้ออ่ะเดี๋ยวเป็นจะเปิดไพ่หน้าไลฟ์ให้
อ่ะ อ่าโอเค
ทุกออเดอร์นะ
ทุกอู้
ทุกออเดอร์
ทุกออเดอร์อ่ะเออ
ทุกออเดอร์ คืออย่างนี้แต่ขอให้เป็นคนที่เปียเห็นชื่อ
อ่ะ
ขอ เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้มันมันเลขสามใช่ไหมมันสามสิบขอเป็นเจ็ดคน
อ่ะโอเค
ก็คือว่าคนที่เปิดไพ่รอบนี้นะคะจะเปิดไพ่ให้ว่า เดือนหน้าเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้าง
อ่าเดือนหน้าจะได้อะไรบ้าง อ่ะ
แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้ามาว่าซื้อแล้ว แล้วก็ชื่ออะไรนะคะจะเปิดให้
แล้วถามเขียนพิมพ์ไปเลยว่าซื้อแล้วแล้วก็เรื่องอะไรให้เขียนถามเลยป่ะ
ใช่ เออถามเลยเรื่องอะไร
อ่ะโอเค
เราก็จะตรวจสอบนะครับผมแล้วก็จะให้ตอบคำถามได้
ใช่
อ่ะโอเค
โอเคไหม
ห้าสิบตะกร้าสุดท้ายนะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะโปรโมชั่นนี้บอกแล้วว่าหมดแล้วหมดเลยไม่เล่นแล้วนะ
ใช่
ไม่เล่นแล้วนะโปรโมชั่นทุบฝ้า
อืม
คนที่ตะกี้มีคนถามว่าแล้วถ้าไม่เป็นฝ้าใช้ได้ไหมไม่เป็นฝ้าใช้เลย
ได้ ได้
ใช้ก่อนที่จะเป็นฝ้าเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาเป็นฝ้าแล้วรักษายากมากนะคนเป็นฝ้ามากนะแล้วฝ้าเนี่ยมันไม่เหมือนเวลาเราโดนผิว
มากใช่
sunburn โดนแดดนะเวลาเราโดนแดดแล้วผิวไหม้มันจะขึ้นที่ผิวด้านนอกก่อนถูกป่ะ
ใช่
แต่คนเป็นฝ้ามันจะขึ้นจากผิวชั้นในก่อนดันขึ้นมาจนถึงชั้นนอกเรารู้ตัวอีกทีก็คือเป็นฝ้าไปแล้วคือมันมันมันไม่เหมือนกับแบบ
อืม ใช่
มันไม่เหมือนกับผิวเป็นสิวอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม
ผิวมันสิวคือมันออกอยู่ด้านนอกมันรู้เลยมันทายาได้เลยถูกปะขึ้นสิวแต่ฝ้าเนี่ยมันขึ้นจากเมลานินใต้ผิว
เออ ว่าขึ้นสิว อืมเพลง
เออ
มามาหรือยัง
อ่ะ
มาหรือยัง
โปรโมชั่นนี้เท่าไหร่ละคะ
เก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหตายแล้ว
เก้าสิบเก้า บาท
ให้ห้าสิบตะกร้าเท่านั้น
ห้าสิบบาทสุดท้ายนะ
นะ โอเคห้าสิบบาท สุดท้าย
บอกก่อนว่าคนที่ซื้อรอบนี้ พี่เป็นจะเปิดไพ่กาลีบ้ามายาให้ในไลฟ์ นะคะถามว่าเดือนหน้าคุณจะได้อะไร
อืม
นะพร้อมยังตะกร้าขึ้นแล้วกดได้เลยค่ะ
อันนี้หลุด อ่ะ
มา เพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วไงเข้าสู่ช่วงหมู่นะคะ
อ่ะเริ่มดึกแล้ว อ่าเข้าสู่ช่วงมู
แล้วก็คนที่ซื้อไปสามารถเอาสมดำเนี่ยไปไหว้พระราหูได้
อ่า
เออไหว้พระราหูได้แล้วก็ขอการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะคะ มา ใครซื้อแล้วรายงานตัวมาค่ะ ใครซื้อแล้วรายงานตัวมาค่ะ
น้องต่ายน่ารักมากเลยอ่ะบอกว่าได้น้ำหอมบอลวอนไปของถึงตอนบ่ายลองฉีดจนตอนนี้กลิ่นยังติดมืออยู่เลยค่ะติดทนมากการันตีทุกการันตีโอ้ยน่ารักมาก
ตะกร้าหนึ่งนะคะปักหมุดให้แล้ว
ตะกร้าหนึ่งค่ะน้องบีตะกร้าหนึ่งค่ะตะกร้าหนึ่งค่ะโสมดำนะคะโสมดำเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวนี้
ปักหมุดให้แล้วค่ะ